สวัสดีครับ พบกับปู่วัต JO2 นะ Official ได้เช่นเคยนะครับผม มื้อนี้นะครับ ก็มื้อนี้วันที่ 22 นะครับนะ กันยานะครับ ก็นะครับ จากคำวาจาอีหล่าบอกไว้ว่า 21 ฝนบ่ตกนะ เมื่อคืน เมื่อคืนฮอดเช้าแจ้งปัดนะครับ บ่พ้อฝนเลยนะ บ่มีฝน วาจาศักดิ์สิทธิ์นี่ล่ะนะครับ วาจานะ บ่นะ บ่เว้าหลายนะครับ เบิ่งเอาครับนะครับ เบิ่งเอานะฮะ เพิ่นบอกแล้วว่านะฮะ ปลอดฝน สาวน้อยปลอดฝน โอ้ แม่นคักครับนะฮะ นะฮะ จั่งใดครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้ คืนนี้ใน 22 นะครับ กันยานะครับ บอสโจแล้วก็นะครับนะ ถ่ายทอดสดในกลุ่มปิดนะ ในกลุ่มปิดนะครับนะ ให้เบิ่งนะ เวทีแสงสีเสียงนะของเรานะ เริ่มต้นตั้งแต่ 2 ทุ่ม 39 นาที อย่าลืมเลยพี่น้องนะครับ มื้อนี้นะครับ อย่าลืม แล้วเบิ่งอีหล่า เราจะทวงอย่างพ่อเรานะครับ เดี๋ยวทวงอย่างพ่อเราก็อย่าลืมนะครับ ว่าบอสโจแล้วสินั่นบ่นะครับ นะ อย่าลืม ท่านพี่น้องผู้ใดบ่ทันเข้าไปนะ บ่ทันซื้อบัตรจองตั๋วนะ ฟ้าวนะครับ ในกลุ่มปิดทักไปที่สาวน้อยนะ แฟนสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมนะครับ บอสโจนะฮะ นึกซ้อนนุชนะครับ นั่นเลยก็ฝากพี่น้องฮะ 149 บาทนะครับ ติดตามผลงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงและสาวน้อยลำเพลินโชว์นะ ผลงานของอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะ ทีมงานนะครับ ก็ฝากนะฮะ จั่งใดก็อย่าลืมนะครับผม มื้อนี้นะครับ คืนนี้ 2 ทุ่ม 39 นาทีนะครับ เข้าไปเบิ่งสัมผัสนะฮะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงซอฟต์พาวเวอร์นะครับ นะฮะ เดี๋ยวฝากพี่น้องนำนะครับผม จั่งใดก็อย่าลืมนะ กดถูกใจนะ ใส่คอมเมนต์นะ ให้เป็นกำลังใจเปิดค่าการมองเห็นให้กับปู่วัด JO2 Official นำนะครับผม เดี๋ยวผมก็มีนะ แจ้งข่าวเล่าเรื่องส่ำนี้ก่อนนะครับผม อย่าลืมครับ 24 นะ นี่นะครับ นะ พ้อกันอยู่ที่สนามบ้านแพงนะ สนามกีฬาบ้านแพงนะครับ นะ เปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ อย่าลืมนะครับผม เดี๋ยวฝากไว้นำนะครับผม ครับผมครับ มีส่ำนี้ครับผม ขอบคุณครับ